สวัสดีครับเพื่อนๆ เก่งปะหละทะ My Singing Monster วันนี้เราจะมาเล่นเกม My Singing Monster นะครับ จริงผมก็เล่นไปแล้วแหละ แต่วันนี้อยากจะเล่นให้เพื่อนๆดู เก่งไหมนี่ นี่ไม่ใช่แมปหลักนะครับ ลดเสียงแป๊บ กำลังเข้าสู่แมปหลักนะครับ นี่ก็คือแมปหลักของเรา มันเป็นแมปป่าไม้นะครับทุกคน ตอนนี้กำลังผสมอยู่นะครับ ถามว่าผสมนานไหมดูครับ ทั้งวันไอ้เหี้ย ขอโทษสำหรับคำหยาบด้วยครับ ที่จะถางยี่ตังของพวกแก โอ้โห แม่งดรอปเงินโคตรเยอะ ได้เวลาไถ่ตังแล้ว ฮ่าฮ่า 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 นี่นะครับรายละเอียด ขอโทษสำหรับโฆษณาด้วยนะครับ ตอนนี้ ดูโฆษณาเสร็จแล้ว และเพชรผมใช้ไปเกรดประสาทนะครับ ทำให้เวลามันเร็วขึ้น นี่คือสนามสู้รบนะครับ ฉันจะฆ่าแก ฮ่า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  แกทำฉันแกก็โดนกลับ ฮ่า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  เฮ้ยฉันไม่ยอมแกหรอก แต่แกนึกว่าฉันจะยอมแกเหรอ โดนไปซะ ฉันได้เพชร1 เม็ด ฮ่าฮ่าฮ่าได้เพชร <coughs> โอ้ย ขออภัยด้วยนะครับ ไอ้กล้องหินหน้าโง่แกเจอฉันแน่ ฮ่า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 